วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยรถยนต์อเนกประสงค์ เอส ยู วี ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ในหอลายจุดทั้งดีไซน์ภายนอก สมรรถนะการขับขี่และเทคโนโลยีภายในพร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของครอบครัวยุคใหม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ MU-X สองพันยี่สิบหก กันก่อนต้องบอกเลยว่าการออกแบบครั้งนี้ยกระดับความหรูหราและสปอร์ตขึ้นไปอีกขั้น ไฟหน้าใหม่แบบ bi-LED พร้อม Daytime Running Light ทรงคมเสริมความดุดันกระจังหน้าดีไซน์ใหม่โครเมียมรมดำเข้ากับชุดกันชนหน้าสไตล์สปอร์ต ด้านข้างเส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่สุดพรีเมียม เพิ่มความลงตัวให้กับตัวรถด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบ LED Light Guide พร้อมสปอยเลอร์และเสาอากาศแบบครีบฉลาม ทำให้มุมมองด้านหลังดูแข็งแกร่งและทันสมัย ในด้านสมรรถนะ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power Gen ใหม่ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่มีการปรับจูนให้ตอบสนองเร็วและนุ่มนวลมากขึ้น รุ่นนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Terrain Command ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนเช่นโคลนหินทรายหรือขึ้นเขาพร้อมระบบช่วงล่างแบบสี่ลิงก์และคอยสปริงที่ให้ความนุ่มนวลแต่เกาะถนนดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางลาดชัน เอช ดี ซี และระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทุกการเดินทาง เมื่อเข้ามาด้านในห้องโดยสารต้องบอกว่า MU-X สองพันยี่สิบหก ออกแบบภายในได้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังปรับได้ สี่ ทิศทางหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Dynamic Surround Sound ลำโพงสูงสุด แปด ตัวเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางเบาะโดยสารแถวที่ สอง และ สาม พับได้แบบแยกอิสระ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับทุกที่นั่งและยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกแถวรวมถึงระบบ Ambient Light เพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสาร ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย MU-X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ครบถ้วนเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงเซ็นเซอร์รอบคันช่วยในการจอดรถ สุดท้ายคือเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อยโดยราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ราคาใกล้เคียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มองหา เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลในทุกสภาพถนน ทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบละเอียดของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่มีความหรูหรา ปลอดภัยขับดีและราคาคุ้มค่ารุ่นนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าขอบคุณที่รับชมครับ